ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนอเอาละยังไงเมื่องานนี้ผีคุยวินราสลับขั้วการ์นาโชกับพนักของฝั่งวอชกินนะ โดยงานนี้ดีไอเดวิเดนสื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวบอกว่าแมนยูได้เจรจากับแอสตันวิลล่าเกี่ยวกับข้อตกลงเรื่องการสลับตัวนะฮะกับทางด้านของฝั่งอาเรอันโดการ์นาโชและก็โอรีวัชกินในครั้งนี้ โดยบรูเบนอาโมริมสร้างความแข็งแกร่งนะครับผมให้กับแนวรุกกับทีมปีศาจแดงลุยในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ด้วยการคว้าตัวมาเทอุสคุนยาและก็ไบรอันเอมเบโบมาร่วมทีมก่อนหน้านี้แล้วแต่ทีมยังคงกระตือรือร้นที่จะหากองหน้าตัวเป้าเข้ามาเสริมทัพอีกในครั้งนี้โดยที่ผ่านมาก็มีข่าวกับกองหน้าหลายรายโดยเป้าหมายอย่างเบรมดีแลฟก็ย้ายไปที่เชลซีในขณะที่วิกเตอร์โยเคเรชก็ไปที่อาร์เซนอลทำให้ตอนนี้นั้นมีนิโคลาแจ็กสันและก็วัชกินที่ถูกมองว่าอยู่ในข่ายที่มีความเป็นไปได้สูงในขณะนี้ โดยแมนยูเองก็วางกองหน้านะผมอของสิงห์ผงาดนะฮะเป็นตัวเลือกแรกแต่ว่าทีมยินดีจะจ่ายค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นในขณะที่วินราตั้งค่าตัวไว้ไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ในขณะนี้ โดยจากการรายงานข่าวของสื่อแดนผู้ดีระบุนะว่าทางแมนยูเองนั้นหาทางที่ออกอื่นนะฮะด้วยการเสนอการนาโชให้กับทางด้านของอาร์เซนวิลล่าพิจารณาในการที่จะแลกตัวกับทางด้านของฝั่งโอรีวัชกินเพื่อลดตัวเลขค่าตัวลงไม่ให้กระทบกับกฎทางการเงินที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันด้วยกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงผีไม่ทำสงครามราคาแย่งดอนนารุม่าหรอกนะเมื่องานนี้เดอะซันสื่อชื่อดังของอังกฤษไม่คิดจะทำสงครามราคาในการแย่งตัวจานรุจิดอนนารุม่าผู้รักษาประตูของปารีสแซงต์แชร์แมงโดยปีศาจแดงถูกจับโยงในเรื่องของการหาผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างต่อเนื่องช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากว่าผลงานอันน่าผิดหวังขององเดรโอนาน่าที่ก่อความผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งก่อนหน้านี้ทางด้านของฝั่งเบรกิฟสื่อยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสรายงานข่าวบอกว่าแมนยูรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างให้ความสนใจในตัวของดอนนารุม่ารวมไปถึงสโมสรในอิตาลีอย่างอินเตอร์มิลานและก็จูเวนตุสบวกกับทีมในซาอุดิอาระเบียที่จับต้องอยู่ในครั้งนี้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามแล้วทางด้านของเบอร์ไบ ล้มแผนไปแล้วหลังจากที่หันไปคว้าตัวเจมส์แทรฟฟอร์ดมือกาวจากเบิร์นลีย์ด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์และก็เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ไปแล้วจากการรายงานของสื่อแนนผู้ดีระบุว่าแม้ว่าทางด้านของฝั่งแมนยูจะสนใจนายทวารทีมชาติอิตาลีแต่พวกเขายังคงต้องแย่งกับคู่แข่งหลายทีมนอกจากค่าตัวที่ต้องจ่ายแล้วยังมีค่าเหนื่อยก้อนโตที่ต้องแข่งขันกับทีมอื่นๆเขาซึ่งพวกเขาเองก็ไม่พร้อมที่จะทุ่มเทอย่างหนักขนาดนั้นตามนโยบายของเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์โดยปัจจุบันดอนนารุม่ารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และเขาเองต้องการมากกว่านี้ทำให้การต่อสัญญาใหม่กับ เป เอส เจ ติดขัดจนทีมแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสเตรียมที่จะคว้าตัวโรกาชารอยเยอร์มือกาวของเปรวแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเองก็พร้อมจะปล่อยตัวมือหนึ่งวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ของทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะสื่อของอังกฤษก็ได้แฉบอกว่าแมนยูของเรานั้นไม่เล่นสงครามราคาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปและใครจะมาแทนองเดรโอนาน่าเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีต้องเร่งแล้วเมื่ออาตาลันต้าหวังจะต่อสัญญากับเอ็ดเดอร์สันก่อนกันเขาย้ายทีมในครั้งนี้โดยกันนี้อาตาลันต้าหวังจะจับเอ็ดเดอร์สันนะครับผมมิดฟิลด์ตัวเก่งต่อสัญญาใหม่เพื่อจะรั้งให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไปหลังจากที่มีข่าวมาว่าแมนยูต้องการจะดึงตัวไปร่วมทีมทีมดังแห่งการโชเซเรียอากำลังยุ่งอยู่กับเรื่องของอาเดโบราบรุกแมนกองหน้าที่อินเตอร์มิลานกำลังเดินเครื่องอย่างหนักในการที่จะคว้าไปร่วมทีมโดยทางสกายสปอร์ตอิตาเลียเผยว่าได้ยื่นข้อเสนอใหม่อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีกประมาณ สาม ล้านยูโรในขณะที่แอดเดอร์สันนั้นก็ตกเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงรวมไปถึงอันฮิรันทีมดังจากซาอุดิอาระเบียที่พร้อมจะยื่นข้อเสนอเพื่อจะเซ็นสัญญาทางอตาลันต้าก็หวังที่จะรั้งนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไปด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้กันปัจจุบันแอดเดอร์สันนะผมมีสัญญากับอตาลันต้าจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งทางสโมสรรอจัดการเรื่องของลุคแมนให้จบไปก่อนแล้วและค่อยเดินหน้าในเคสของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ ซึ่งอตาลันต้าเซ็นสัญญากับเอเดอร์สันจากแซแรนิตาน่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว ยี่สิบสองจุดเก้า ล้านยูโรและก็เป็นกำลังหลักให้กับทางทีมมาตลอด สาม ปี ช่วยทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีก สองพันยี่สิบสาม ลงสนามให้กับทางทีมไปแล้วมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เกม ทำไป สิบสาม ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงความหวังสองเด้งดิวแมนยูที่จะคว้าตัวเบนจามินเชสโก้ในครั้งนี้จะเป็นจริงหรือไม่ เมื่องานนี้เรามาดูกันสักหน่อยกันแล้วกันนะฮะ ดิวของเบนจามินเชสโก้ที่ว่ากันมีโอกาสเกือบจะได้ตัวมาร่วมทีมในครั้งนี้เร็วๆนี้ ซึ่งเบนจามินเชสโก้คนนี้ก็กลายเป็นหัวหอกเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของแมนยูในช่วงนาทีนี้ ซึ่งต้นสังกัดของเขาอย่างแอร์บาราซิกก็ตระหนักดีว่าดาวยิงไว้สองปีนี้ต้องการจะถีบตนเองออกไปเพื่อจะหาความท้าทายใหม่ๆหลังจากที่สโมสรจบแค่อันดับเจ็ดในบุนเดสลีกาในฤดูกาลล่าสุดจนพลาดในการโควต้าลุยฟุตบอลยุโรปทุกรายการ โดยเสนอราคาที่ทีมกระทิงแดงแห่งเมืองเบียร์ตั้ง เอส ไว้นะฮะคือประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลเคยจ้องจะล่อมานานแล้วก่อนจะหันไปกระชากวิกเตอร์โยเคเรชมาแทนที่ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยผู้เชี่ยวชาญบอกกันเลยนะว่าเฮียวิโกระดับซอเจ็ดแห่งวงการลูกหนังเผยบอกว่าแมนยูเองและก็นิวคาสเซิลเองนั้นติดต่อหาเอเจนต์ของดาวยิงทีมชาติสโลเวเนียในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วโดยทีมสาริกาดงพร้อมทุ่มเงินประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ตามที่ไลซิกเรียกร้องมานะฮะขอแค่นักเตะพยายามพยักหน้าให้ก็พร้อมที่จะคว้าตัวในครั้งนี้เพิ่มเติมทันทีนะ โดยแหล่งข่าวกล่าวต่อมาอีกว่ากองหน้าผู้นี้ยังคงไม่ตอบรับเพราะว่าอยากจะดูข้อเสนอจากพญาปีศาจแดงซะก่อนโดยนิวคาสเซิลเองก็มีข้อได้เปรียบตรงที่ได้ลงเล่นนะฮะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทว่าแมนยูก็มีหน้าประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่สำคัญการย้ายมาประสานงานกับมาติอุสกุนยาและก็ไบรอันเอเบโมย่อมยกระดับของทีมอสูรสามงามให้สูงขึ้นซึ่งนอกจากนี้แล้วยังคงมีคลิปหลุดนะฮะในการเบนจามินเชสโกเคยพูดต่อหน้าสื่อว่าเขาเองนั้นคือเด็กผีมาตั้งแต่ตอนที่เป็นกุมารแล้วแถมใฝ่ฝันอยากจะค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้อีกต่างหากเท่านั้นยังไม่พอหัวหน้าปฏิบัติชุดปฏิบัติการฉกตัวของแมนยูคือคริสโตเฟอร์วีเบลซึ่งก็มีความสนิทสนมชิดเชื้อกับนักเตะผู้นี้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเคยเป็นดาวดังดาวรุ่งนะฮะของสโลเวเนียไปปลุกปั้นที่ซัสบวกกับไลซิกมาแล้ว ปัญหาอยู่ตรงที่สถานการณ์ทางการเงินของทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ที่กำลังอัตคัดอย่างจงหนักเลยก็ว่าได้พวกเขาเนี่ยวอดวายไปแล้วมากถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ให้กับค่าตัวของมาติอุสกุนยาและก็ไบรอันเอเบโมจนต้องหาทางกำจัดสี่ยอดกุมารในครั้งนี้เพิ่มเติมออกไปให้จงได้ข่าวดีคืออัลนาเซอร์แห่งซาอุดิอาระเบียอยากจะกระชากตัวแอนโทนีไปอารวาสนะฮะแต่ว่าข่าวร้ายก็คือคุณพี่เขายังคงไม่อยากจะหนีไปเล่นที่ที่นั่นสักเท่าไหร่นักโดยใครบางคนอาจจะกังวลนะว่าการทุ่มคว้ากองหน้าใน วัยอายุ ยี่สิบสอง ปีผู้นี้คือความสุ่มเสี่ยงหลังเคยมีบทเรียนจากการทุ่มเงินในการซื้อตัวราซุสฮอยลุนมาจากทางด้านของอตาลันตาด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ขอบอกเลยนะแตกต่างกันพอสมควรในขณะนี้อย่างน้อยเบนจามินเชสโก้คนนี้ก็อยู่ในสายตาของท่านผู้ชมทางบ้านมาแล้วของกองหน้าสายพันธุ์โคนมที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยเขาเองนั้นมีความสูงถึงนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรและก็ตะวันลูกหนักๆได้อย่างหน่วงอย่างรุนแรงแถมชำนาญในเรื่องการหาหรือว่าเหาะเหินเดินอากาศพลางกับพนักของหาตำแหน่งที่เก่งกว่ามีหนำซ้ำยังถล่มตาข่ายในบุนเดสลีกาไม่ต่ำกว่า สิบสาม ประตูมาแล้ว สองฤดูกาลติดต่อกันโดยที่ไม่มีประวัติอาการบาดเจ็บด้วยซ้ำไปเหนือสิ่งอื่นใดหากว่าแมนยูฉกตัวเบนจามินเชสโก มาร่วมทีมได้สำเร็จจริงหมายถึงการว่าว่าวแดกกองหน้าของนิวคาสเซิลอีกครั้งที่ก็ไม่ได้ตัวเชสโก้ไปโอกาสที่อเล็กซานเดอร์อิซักไปสวมเครื่องนุ่งห่มสีแดงแห่งเมืองหงแดงลิเวอร์พูลจึงอาจจะถูกชะลอลงไปในครั้งนี้ก่อนก็เป็นได้ครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ